สบายดีสบายดีทุกคนนะมาพบ,พบกันใหม่อีกแล้วืันนี้ก็มีนี่ใหม่นันนี้วันนี้ได้รับของได้รับของมาแต่ส่งมาจากเมืองไทยนะมารีวิวให้ทุกคนได้เบ่งของหาก,กระฮอดวันนี้นะฝากมาวันที่นะวันที่สิอห้าอแกบอันประเทศไทยวันที่25ห้าของมหฮอดฝรั่ง วันที่อ่วันที่สองวันที่สองมะฮอดฝรั่งตกอยู่ฝรั่งมื้อนี้ก็เป็นวันที่สามแล้ววันที่สามก็เพิ่นเอามาไปเซนีมาส่งให้นะตกอันอยู่ฝรั่งวันที่ที่สองฝากมาวันที่เส้าห้าเส้าห้าของเดือนห้าเนาะของมาฮอดวันที่อันสองเดือนหกแต่ว่ามื้อวนนี้เป็นวันที่สามเราที่ไทยเพราะว่าิ่นหาก็มาส่งวัง ตอนเที่ยงเยนาะสิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะไปซีนี่มาส่งมารีวิวให้ทุกคนในเบืงนะ้งเนาะของกับบ้าอะไรหลาย,ลายอันนี้ก็มีเสื้อผ้าเนาะในโบได้แกะอันนีื้องหบึง่งซนะื้อเนาะเสื้อผ้าทุกสีมาแล้วกะ็แจ็คเข้ามันี่ยจะสติลกาแฟมีของกล่องนี่เนาะแกะออกมาแล้วมันนะักสิบห้าโลกลวนะ่าเนาะแกะออกมาแล้วก็ ขอบกบใจ้ำลานสาวเนาะน้องนุ่นแต่าสาวฝากมาให้ราคากะอยู่ประมาณหกพันกัวนะหกพันเจ็ดหกพันเจ็ดก่วน้ำหนักห้ากิโลไปมารีวิวให้ทุกคนในเบอรงกล่องอันนี้ก็สิมีอันนี้เนาะอ้วนเหงแล้วคยขึ้นนะ ชอวกออกกำลังกายแล้วกับโบยู่แล้วก็เลยหาตัวซุยอันนี้ก็สั่งเนาะบุมีเวียก็ได้เบื้งน้ำเพียร์คือลงเจ้าขายก็ซื้อเนาะสั่งเอาอันนี้ก็เป็นของกาแฟก็สั่งลงมาสั่งมากินลองเบื้งอันนี้ก็ได้กูโกมากินน้ำได้ซีกงพวกนะ่อันนี้จะเป็นตะเตีของเสียเหรียญเคยกินอันนี้ก็จะเป็นเกลือดำเกลือชมพู ดีเพราะบ่มีหยังพี่น้องอันนี้นะเอามาติดลองเบิ่งเนะเพาตุยน้ําหนักขึ้นหลายน้ําหนักขึ้น11กิโลแต่ว่าลงลงโลปายแล้วเดีนี่ฮะหาตัวสวยอดีเพราะเกลือดําเกลือสมพูอันนี้ก็สิเป็นตูอิ่มนาแล้วเนาะลองสั่งมากินลองเบิ่งันนีก็สินในน ผักา,นะาก,กันลายสนิทนยังบได้แกะกันีไแกะกองไม่ไหม้เดอ้อนี่ให้ทุกคุ้นบึงงก,กันนอนะาสืาคภสาวผาไขนะ่ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามโมงกว่านัวโผลมาตอนสิบเอ็ดโมเทียนอันนี้ก็เป็นเสื้อผ้า ไปคุณนะเพราะว่าอยู่นี่ซื้อใส่ชงเสื้อนบลึงใส่ของดุลีตามประเทศไปสั่งของไทยซื้อของไทยนะของบ้านเฮาคนมาใส่บ้านรีวิวทุกคนได้บิึงเด้อนี่คนสวยคนงามประมาณนั่นเนาะเดี๋ยวก็ไปเตรียมของเตรียมเปิดห้างเลาวก็ไปห่อแเนม โฮเน่หรือว่าฮอร์นเมี่ยงเนาะโยจืนเนมเนมอ,นอันอาหารเวียดนามเนาะเกี๊ยมขงคายแล้วกับมากระมา,า,มาเฮือน,นแล้วเราก็มารีวิวนี่แหละนี่แก็มาไม่ไหมดีใจได้ขักโขงเล็กหน่อยนะเดี๋ยวสิมาเฮ็ดอันน้ำหวานกินมือน,นี้ก็น้ำหวานข้าวรสส้มเนาะเฮ็ดกิน มาเบิงนะมาเบิงตะวันก็รถส่งต่อเด้อคุน้ําหวานเขา่งกินอันนี้ก็สิเป็นอันใบเตยนะล้างเรียบร้อยแล้วแล้วมาซอยเกียสิบดนี่ก็สิเป็นเป้งเนาะป้งข้าวเจ้าก็เป็นสิงคโปร์ส่วนผสมก็สิใส่เป้งข้าวเจ้าสิงคโปร์นเนาะผสมสส่วนกับส่วนหนึ่งะ ข้าวเจ้าสุดสองส,ส่วนครัสิงคโปร์หรือว่าแป้งมันนะหนึ่งส่วนอันนี้ก็สิเป็นมาพาะพร้าวมันยังบบได้ปลอกรองมือมาสิปิดอะไรน,นะจะามะพร้าวสุดแบบนี้ใส่ยังบบได้ผ่านอ๋อผ่ามาเป็นไนซี่ไซดได้บอฟเนาะบโบได้ก็สิได้ไซดเป็นกระป๋องเอากัติอันนี้อนี่ยแนะนำเด้ออันนี้กันฮ็ดไหมแล้วสโลง สโลม์มอม่ไหมมอสีเขียวนคารอลซองแล้วประดิษฐ์เอาพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นโมอเก้าเนาะโมอน้อยพอดีโมอเก้าบดไซแล้วนี่หูกับบมีเลยเนาะก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วมันดุนหลายแลยนะ้วเนาเป็นลูกเล็กๆมาเจ้หัวประดิษฐ์เอาเนาะอันนี้ก็สิเป็นไม้ไม้กับไม้ไผ่เนาะไม้ไผ่ที่หามเอามาแล้วก็มาคั้ม เนี่ยบริตโตกมัดนะนี่ก็ประมผาัสกันแล้อุปกรณ์เฮ็ดนะกระดิบกระดิบคิดสร้างสรรค์เราเนาะมีตัวแหงมาใไซมันบ่มีอันเครื่องเฮ็ดนะอันนี้ก็หากระโจ้ใหม่ๆอใหม่ให้ป่าเพิ่นเฮ็ดให้นะเรียบร้อยแล้วนี่ก็เกี่ยมสีมาเฮ็ดนาพี่น้องแล้วเบื้องต้นตนกันได้เด้อบ่มีอันน้ำปูนกับบ่มีเนาะ,ะบ่ครบเนอกจากซีร้องเฮ็ดลองเบิ่งได้บ่เฮ็ดองมากก็สิได้อยู่บ่เนาะ มาเบิ่งหน้าตาเห็ดออกมาเป็นอะไรแล้วพี่น้องครับนี่คืออุปรกรณ์การเห็ดเดี๋ยวใชมาบดอันนี้ก่อนนะพี่น้องตึงแล้วลงไปนะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นขั้นตอนแป้งนะพี่น้องอันนี้แป้งแป้งข้าวเจ้านะสองส่วนนะสิงคโปร์หรือว่าแป้งมันสับปะหลังนะหนึ่งส่วนเทาไปสิมาใ่มันโบด้โป่งโพงเนาะทำไปสิมา จจกันบ่มีน้ำปูนนะบ่มีปูนนะพี่น้องนะแต่ขอส้มแล้วก็จะใส่น้ำนะคั่นเต้นก่อน 给他弄一下。 ဒီကွန်อันเฮ็ดจะได้ล้างสะอาดเก็บเดี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เฮ็ดกินทุกครั้งนะดูเบิ่งนอกเบิ่งนามันหาซื้อยากบ่คือบ้านเฮาก็ต้องได้บ่เป็นก็ต้องได้เรียนเฮ็ดเอาเนาะพี่น้องเนาะ แล้ะคันแป่งมันได้หนงตื่น ต้มแล้วพี่น้องนะนเ,นเกลือข้าวแล้วพี่น้องนะนี่ก็จะเป็นขั้นตอนต้มน้ำเชื่อมแล้วพี่น้องนะเกลสอใส่สารเด่ง น้ำตาลแดงแล้วก็น้ำตาลดำขาวนะน้ำตาลก็ไน้ำเชื่อมมันนะใส่ดอกน้องมาเป็นน้ำนะพี่น้องนะน้ำที่น้ำเย็นนะมีน้ำแข็งที่เตรียมไว้นี่ก็ชิมาะฮิตแล้วเนาะนี่ก็มัดหูมัดหางแล้วเนาะประดิษฐ์เอาพี่น้องอันนี้ แก้แล้วแหละพี่น้องนะขอจบคลิปสำนี้กันเนอยละพบกันไม่คลิปตัวไปนาะขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้ยบ๊ายบาย